สวัสดีครับ สวัสดีจากจังหวัดเฮียวโกะประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้ผมเดินอยู่ที่ Kinosaki-onsen นะครับ ช่วงเวลาที่ผมเดินทางมาถึงที่นี่ก็ใกล้เวลาพักเที่ยงพอดีนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเดินพาทุกคนรับชมความสวยงามของ Kinosaki-onsen นะครับ สถานที่แห่งนี้มีชื่อเสียงทางด้านน้ำร้อนนะครับ นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นและชาวต่างชาติจะนิยมเดินทางมาท่องเที่ยวที่นี่ในฤดูหนาวนะครับ แต่ช่วงเวลาที่ผมเดินทางมาท่องเที่ยวที่นี่เป็นช่วงฤดูร้อนนะครับ เป็นช่วง low season ของ Kinosaki-onsen ดังนั้นนักท่องเที่ยวจึงค่อนข้างจะน้อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมจะพาทุกคนเดินรับชมบรรยากาศความสวยงามของ Kinosaki-onsen ในช่วง low season นะครับทุกคน
โอ้บ่ได้ลงมาหยอนั่งแต่รถไฟมันเหมือนกับตรงนี้ที่เงียบ เราลงเข้าไปแล้ว คนลุกจะมีเจอก็แม่ต้องอยู่ในกฎ
Kinosaki-onsen อยู่ที่จังหวัดเฮลโกเก้งนะครับ ก็ไม่ไกลจากจังหวัดโอซาก้านะครับ นั่งรถไฟมาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่านะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินอยู่ใน main street นะครับ ถนนหลักของ Kinosaki-onsen นะครับ นี่คือบรรยากาศที่ Kinosaki-onsen นะครับ ตอนนี้พ่อกับแม่ผมกำลังเดินรับชมความสวยงามของสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็เต็มไปด้วยอาคารรูปแบบสมัยก่อนของคนญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ผสมผสานกับ ความสวยงามของปัจจุบันนะครับทำได้ดีและสวยงามลงตัวมากนะครับทุกคน อากาศไม่ร้อนมากนะครับ วันนี้กำลังพอดีนะ เย็นสบายนะครับ ตอนนี้เวลาเที่ยงวันนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะเข้าไป กินอาหารที่ร้านนี้นะครับ ตอนนี้พ่อกับแม่ผมเข้าไปรอที่ในร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูความน่ารักที่หน้าร้านนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นร้านขนาดเล็กนะครับทุกคน นี่คือบรรยากาศภายในร้านอาหารที่เราเลือกที่จะกินมื้อเที่ยงที่นี่นะครับ เป็นร้านขนาดเล็กนะครับ ก็ตกแต่งแบบ สไตล์ญี่ปุ่นในอดีตนะครับ100 กว่าปีนะครับ ประมาณนี้นะ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ มีปลาขนาดใหญ่ห้อยด้วยฮะ ปลาตัวนี้กินไม่ได้นะครับ เพราะว่าทำมาจากไม้นะครับ ก็สวยงามนะครับ ก็ด้านบนจะตกแต่งด้วยอุปกรณ์ ของใช้ในอดีตนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาใช้ทำอะไรบ้างนะ แต่ก็ดูแล้วเป็นของเก่าแน่นอนนะครับทุกคน นี่คือเมนูของทางร้านนะครับ เขาจะติดไว้ที่ผนังข้างโต๊ะของเรานะครับ เราก็เลือกแล้วก็เดินไปบอกเขานะครับ นี่คือเมนูคามุโซบะนะครับ ร้านนี้เขาขายโซบะนะครับ ครอบครัวผมจะมีความสามารถในการใช้ตะเกียบนะครับ ดังนั้นการมากินอาหารที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเรื่องง่ายสำหรับครอบครัวผมนะครับ เพราะว่าแม่ผมก็ใช้ตะเกียบเก่งนะครับ พ่อผมไม่ต้องพูดถึงนะครับ ดูหุ่นนะครับแหมใช้ได้ทุกอย่างนะครับ ถ้าจะให้เยี่ยมยอดนี้ต้องใช้มือใช่ไหมครับ <laughs> ถ้าให้ใช้มือเปิบอาหารนี่คือไม่ต้องพูดถึงนะครับ
สุดยอด
สุดยอดใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ไปยังอ่ะ
รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ กินได้ไหมครับ
ได้
อร่อยอยู่ไหม
อร่อย
อร่อยถ้าไม่อร่อยก็ต้องบอกว่าอร่อยใช่ไหมครับ <laughs> นี่ครับ นี่คือกินได้ทุกอย่างนะครับ พ่อผมคือสุดยอดนะครับ นักชิมระดับโลกเลยนะ บอกได้เลยฮะ <laughs> กินได้ทุกอย่างนะครับ นี่คือเมนูมื้อเที่ยงของผมนะครับ โซบะแล้วก็ ข้าวปั้นญี่ปุ่นนะครับ
อร่อยมันยังมีกินข้าวอย่างของ
เดี๋ยวมาร่วมรับประทานอาหารเที่ยงด้วยกันนะครับทุกคน ตอนนี้พ่อกับแม่ของผม เปิดไปก่อนเรียบร้อยแล้วนะ นี่ผู้ช่วยเล็กนะครับ อร่อยไหมครับ
พอกินได้
พอกินได้นะครับ คิดนานเหมือนกันนะ นี่ครับ ทางด้านนี้ก็เป็นแม่ของผมนะครับ ก็ใช้ตะเกียบคล่องตัวเลยนะครับทุกคน
เมนูข้าวผัดกุ้ง อร่อย โออิชิ
ข้าวขอกันมีรสดีอย่างนี้
เมนูอาหารญี่ปุ่นเป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะครับ ดังนั้นรสชาติจะไม่จัดนะครับ ก็เหมาะกับผู้สูงอายุอย่างพ่อกับแม่ของผมนะครับ ก็สามารถกินอาหารญี่ปุ่นได้แบบสบายๆนะครับ ไม่ต้องฝืนกินนะครับ เพราะว่า
เป็นหัวกุ้งมัน
ปกติก็
สักตัว
ทานอาหารรสไม่จัดอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นอาหารเมนูญี่ปุ่นทุกชนิดที่ผมสั่งมาให้คุณพ่อคุณแม่ นั่งทานนั้นก็ถือว่าท่านทั้งสองสามารถทานจนหมดได้นะครับ ก็ถือว่าเก่งมากนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องการกินเท่าไหร่นะครับสำหรับการมาท่องเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นของคุณพ่อคุณแม่ของผมนะครับ ส่วนตัวผมบอกได้เลยว่า 2 ปีแรก ใช้ชีวิตค่อนข้างยากลำบากมากๆนะครับ เพราะว่ากว่าจะปรับตัวปรับลิ้นให้รับรสชาติของอาหารญี่ปุ่นได้ก็ใช้เวลาเกือบ 2 ปีนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ผมก็สามารถกินอาหารญี่ปุ่นได้ทุกชนิดนะครับ กินได้ทุกอย่างนะครับ และบอกได้เลยว่าอร่อยทุกอย่างสำหรับผมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่สามารถกินเผ็ดได้นะครับ เพราะว่าถ้ากินเผ็ดเมื่อไหร่เนี่ยท้องจะเสียทันทีนะครับ ยิ่งอายุมากเท่าไหร่ การกินเผ็ดก็ยิ่งลำบากมากขึ้นสำหรับผมนะครับทุกคน ดังนั้นเมนูอาหารญี่ปุ่นทุกชนิด อร่อยมากสำหรับผมนะครับ
นารานี่ได้กินมาก่อน
นี่คือจุดถ่ายรูปนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น ชาวต่างชาติหรือว่าคนไทยนะครับที่เดินทางมาเที่ยวที่ Kinosaki-onsen ก็จะมายืนถ่ายรูปที่จุดนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของ Kinosaki-onsen นะครับทุกคน ต้นไม้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านนี้ก็คือ ต้นไม้ที่คนญี่ปุ่นมีความเชื่อว่า มีผีสิงสถิตอยู่นะครับ ในอดีตคนญี่ปุ่นเขาก็มีความเชื่อเรื่องผี ไม่แตกต่างจากคนไทยนะครับ แต่ผมดูแล้วสวยครับ ถ้าเทียบกับต้นไทรหรือว่าต้นโพแถวบ้านเราเนี่ย ห่างกันลิบลับเลยนะเพราะว่า ต้นไม้ต้นนี้ดูสวยงามมากนะครับ ต้นไทรหรือว่าต้นโพที่บ้านเราอ่ะดูแล้วสยองมากกว่าใช่ไหมครับทุกคน แต่คนญี่ปุ่นเขาเชื่อว่าต้นไม้ต้นนี้มีผีสิงอยู่นะครับ นี่คือบรรยากาศใน ถนนเส้นหลักของ Kinosaki-onsen นะครับ ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวคนญี่ปุ่นแล้วก็ชาวต่างชาติโดยเฉพาะคนจีนมาเที่ยวค่อนข้างจะเยอะนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ ลมพัดมานี่เย็นมากๆเลยนะครับทุกคน สำหรับท่านใดที่ชอบเดินเที่ยวนะครับ ถ้ามาเดินเที่ยวที่ Kinosaki-onsen ก็ถือว่าไม่ผิดหวังนะครับ เพราะบ้านเรือนแถวนี้ก็ดูสวยงามนะครับ สลับกับธรรมชาติที่มีต้นไม้อยู่รายล้อมหมู่บ้านแถวนี้นะครับ ก็เป็นภูเขานะครับ อารมณ์ประมาณว่าปลูกบ้านท่ามกลางภูเขานะครับทุกคน เดินแล้วก็ได้บรรยากาศดีนะครับ ถนนเส้นที่ผมเดินอยู่นี้จะมีความสวยงามเป็นอย่างมากนะครับ ถ้าเรามาเที่ยวในฤดูหนาวนะครับ เพราะว่าต้นไม้ทุกต้นและ บ้านเรือนอาคารแถวนี้ก็จะถูกปกคลุมไปด้วยหิมะนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบหิมะ ชอบสัมผัสบรรยากาศที่มีความหนาวเย็น แล้วก็มาแช่น้ำร้อนที่ Kinosaki-onsen ถ้ามาช่วงฤดูหนาวถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับสำหรับคนที่ชอบอากาศหนาวนะครับแต่อย่างที่ผมเคยได้เรียนไปนะครับทำไมผมต้องมาเที่ยวที่นี่ในช่วงฤดูร้อน เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ของผมนั้นแพ้อากาศหนาวนะครับ ไม่สามารถทนต่อสภาพอากาศที่หนาวเย็นได้นะครับ เพราะว่ามีโรคเยอะนั่นเองนะครับ ดังนั้นการเดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นในช่วงฤดูร้อนถือว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดสำหรับคุณพ่อคุณแม่ของผมนะครับ
食べたかったら買った方が絶対。
ที่นี่นอกจากจะมีชื่อเสียงทางด้านการมาแช่น้ำร้อนออนเซ็นแล้วนะครับ ก็ยังมีชื่อเสียงทางด้านอาหารทะเลที่อร่อยไม่แพ้ที่ไหนในประเทศญี่ปุ่นนะครับ โดยเฉพาะปู ปูที่นี่อร่อยมากนะครับ สดใหม่เพราะว่าจังหวัดเฮียวโกะติดกับทะเลนะครับ ดังนั้นใครมาเที่ยวที่นี่ก็อย่าลืมแวะทานปูที่ Kinosaki-onsen ด้วยนะครับ รับประกันว่ารสชาติอร่อยไม่เป็นสองรองที่ไหนในประเทศญี่ปุ่นแน่นอนนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมเดินทางมาท่องเที่ยวที่ Kinosaki-onsen กับครอบครัวของผมนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ